สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เสร็จภารกิจตอนเย็นก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นะครับ วันนี้ภารกิจของผู้ใหญ่บ้านรอบเช้าก็ไปประชุมนะครับ ประชุม ติดตาม เร่งรัดการดำเนินงาน นโยบายจังหวัดวัดนะครับ เรื่องยาเสพติด ห้าเสือพัดนะครับ จะเรียนเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านไปนะครับ ไปเพื่อจะถามปัญหาเหตุการณ์การดำเนินการเป็นยังไงเนี่ยนะครับ มีหลายอำเภอครับไปครับ ไปกะ เว้านโยบายแล้วก็มีคำสั่งนู่นนี่นั่นแล้วก็แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาบ้าน รอบแลงก็ มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านะครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ <coughs> กำลังที่ได้ ส่วนแปลงที่เลี้ยงควายกำลังจะตัดหญ้านะครับ กำลังตัดหญ้าทำความสะอาดเดี๋ยวก็สิ เป็นแต่เบิ่งก็นี่ครับ รับ อากาศหนาวนะครับ รับฤดูหนาวที่สิมานะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ